สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมาฮอดแล้วแม่ยายเภามาอีกแล้วมาฮอดแล้ว มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC ของอีกคลิปนึงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ภารกิจนี้ ยินข่าวว่ายายบ่สบาย ก็ได้ ฝ่าวมุ่งออกมาจากผุนมาถามข่าวยายมาทำธุระแล้วก็ได้จะมาถามข่าวยายมาฮอดมาเห็นรถ <laughs> จอดอยู่กระท่อมพอดี สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เป็นไหนก่อนแม่
โอ้ยแม่วิน
แม่วิน แม่ยายวินครับ
วินแต่วันที่14เท่านี้
ตั้งแต่มืดบ่ลูกกลับ
ไปโรงพยาบาล ก็ มันบ่ตรวจเลือดให้
โอ้อันที่ไปอุดรนั่นได้ไปโรง
โอ้
วินแต่มื้อนั้นล่ะ
พยาบาลไปโอ
อื้
ไปอุดรก็ไปหาหมอสองหม้อง
ม อืม
บัดว่าไข้แน่เลยยายปวงมาเลย ก็โอ้ยเมียนำยายปวงน่ะ มาฮอดเรือนก็วินอีกมื้อวานไปโรงพยาบาลเขาเจาะเลือด
เอาคือว่าวางไดสันลูกโทรมาเมื่อวานนี่
แม่ก็ย้านลูกยากเนาะ
ว่าแล้วลูกกลับมาแต่วันนี่ก็ได้เด้อเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็อยู่หันก็
บัดนี้อั่นเขาเจาะเลือดได้ น้ำตาล800-400แหม
น้ำตาลขึ้น
ความดันต่ำบัดนี้
อันเดียวกันกับอันพ่อใหญ่แหลมกับพ่อ
เออความดันต่ำแล้วบัดนี้บ่อันน้ำตาลขึ้น
กับพ่อเจือนตัวนี้ อื
ก็ย้อนวินย้อนเบาหวาน
ม
ความดัน
นี่แหล้ว
นั่นล่ะ
ฟ้าวจังได้วางหันอันเห็นอันพ่อใหญ่อยู่หันอยู่ก็ได้ว่าอันสิเอาของไปขึ้นรถบัสซะก่อนจังสิกลับมาพี่
เห็นพ่อใหญ่อุ่น เอาของไปลง
เลาอยู่ไสล่ะ
แล้ว
บัดนี้
ขี่รถสวนไป
<laughs> บัดนี้รถบัสบ่ทันได้มาบัดนี้
อืม
ก็เลย
ก็เลยพากันหลบกลับขึ้นมานี่ก่อนซะเด้อเดี๋ยวนี้กะตีก็เลยแบบแวะพ่อใหญ่บูดว่ายายบ่มีแฮงเอ้า
ไปซื้อกระติกร้าน 20 บาท เออเอ้ย
เราก็บ่ว่าจังได๋เมื่อวานก็คือจังโทรมาอยู่ซั่นดอก
เออโอ้ยายบ่สบาย
นอนก็นอนบ่ได้
อื
บัดมันวินมันหมุน
ม
อื
หมุน อยู่หั้น
ม
อยู่หั้นมันร้อนแม่เลยมานอนนี่
โอ้
โอ้ยนี่ล่ะถูกต้องที่สุดแล้ว
นี่นะมันเย็นดีแล้ว <laughs> ว่าเย็น
นอนอยู่นี่สว่างดี
อืมยามคืนเอาเด้ ที่นี่เย็นได้บ่ยามคืน
อืม
อืม
แต่ว่าเนี่ย
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
พ่อใหญ่ไปหยังเอาขี่ซาเล้งไปเอาหญ้าบ่
อ้อไปเฮ็ดงาน
โอ้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน
อื
โอ้
ม
เนื่องด้วยภารกิจมากมายก่ายกอง คันเป็นหยังก็จั่งโทรหาเลาเอา
เออ อืม
กินข้าวไปแม่กินข้าวไปนี่
กินข้าวก็กินบ่แซ่บ
ข้าวก็กินบ่แซ่บ
อุ้ยพ่อเจ้าลืมเอาน้ำมาไว้ให้กินตั่วนี้
เอาน้ำอยู่กระถังเฮานั่นดิ มีกระติกน้อยบ่
กินหน่อยอยู่เรือน
ติกน้อยอยู่เรือนโอ้เดี๋ยวผมไปเอามาให้ก็ได้เดี๋ยวผมไปเอามาให้ก็ได้
เพราะว่าคันรถบัสมาสิได้เอาของไปขึ้นรถบัสเด้อ
สิได้เอาของขึ้นเลยนะ
อืมอืม
บาดนี้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิเอารถมันไม่ใช่แล้วว่าเราสิเอารถบัสจอดไว้โดมหมู่ลูกก็เลยสิเอารถจอดไว้หันมันจังบ่เคียงลงสี
อืม
ทั้งมันนั่นสิเอาของขึ้นหันเราก็สิจอดไว้หันก็ขึ้นไว้หันเลยซะเด้
ของ คือมือขนของลงน่ะคือขนของลงรถนี่ขึ้นรถเลยกับ บ่ได้
เพิ่นเปลี่ยนรถ
<laughs> เพิ่นเทียนรถซั่นเด้
เดี๋ยวนี้ของอยู่ทั้งรถได้ไง
เพิ่นเทียนรถ
แม่ว่าอันรถคือจั่งฮ้างเนาะ
รถอะไรห้างรถ รถบ่ห้าง
รถบัสห้างอยู่อั่น
หมอน้ำเพิ่นไปเช็คหมอน้ำซื่อ
เรียกหมอน้ำ
เด้
เราไปขันหมอน้ำมาซั่นนี้ในการว่าเราไปขันหมอน้ำซื่อๆบ่ได้ห้างไปขันหมอน้ำ
เราไปคันหมอน้ำ เราไปเปลี่ยนคันนี้กลับคุณมาแต่ว่าเราไปคันหมอน้ำหมอน้ำมันบ่แน่นว่าซั่น
เขาวิน ได้เขาวิน
เพื่อพากันกินข้าวไป
เอาพอดีบูดว่ากลับมากินข้าวเด้อเราบอกอยู่
เออ
แล้วว่าเราสินี่แต่ว่าบ่ทันนี่ดอกหมดพ่อวังกับบ่ฮอดพอดี
แกงหน่อไม้ส้มอยู่หั้นล่ะพ่อแกง
การไทยกระทาอยู่หั่น
โอ้ครับครับ
บ่ได้ยากดอกแต่ว่าพากันพอก็มาฮอดวังนึงพ่อใหญ่ขี่รถออกไปวังนึงนี่
ท่านแม่เจ้าสารงานต่อได้ไปเอาน้ำมาให้แม่ใหญ่ก่อนไปขี่ไม่ใส่ไปอ่ะ
จ้า
ค่อยถามยาย
อืม
วินได้สี่มื้อห้ามื้อ
วิน เอาน้ำ
อืม บัดนี้เด็กน้อยเขาว่าจั่งใดบัดนี้แม่เด็กน้อย
จักหน่อยเขามีแต่อยากเอาไปพู้นแหล้วแม่ก็เลยว่าอยู่พี้มันยากอยู่พู้นมัน
อืม
ให้อยู่แต่ห้องแอร์แม่บ่มัก
บ่นไปวินห้องแอร์เขาหั่นติ
บ่แม่บ่เคยวินห้องแอร์แม่เคยอยู่ มันอยู่ห้องแอร์ออกมามันอีกสภาพหนึ่งแม่เลยบ่มัก
อืม มื้อนั้นก็เว้าอยู่อั่น
อืม
ว่าอั่นยายไป นำยายปวงว่าซั่นพ่อใหญ่ว่าอยู่มื้อนั้น
อืม
เราสิไปลงอั่นหาเด็กน้อย เว้ากันอยู่
อืมยายปวงว่าพานไปหั้น
แต่แม่นบัดนี้อั่นพากันเว้ากันอยู่บ้านเอ๊ะยายกลับบ้านไปน้อซั่นดอกยามมื้อนั้นพากันกลับโทรมา
แม่ก็เลยไป
เอ๊ะยายกลับไปน้อคือแม่นอั่น โอ้ยพ่อใหญ่ตายว่าเราอยู่บ่ได้โดนดอกเราเกิน มามื้อ
ห่วงของ
บ่ม่มคืนดอกเราห่วงทั้งพุ่นแต่เว้ากันอยู่
บัดนี้แม่ไปอยู่พู้น เขา มื้อวันเกิดเขานี่ก็ไปหาหมอเดะบ่ได้ไป
อืมโอ้ไปวันเกิดเด็กน้อย
แม่นไปวันเกิดืเขาเขาอยากให้แม่ไปบัดนี้ไป
อ ม
ก็ได้เข้าหาหมอเลยเดะ หาหมอบัดนี้มันก็พา เรือนพาหมุนอยู่
อืม
บัดนี้ ตื่นขึ้นมาบ่ดีขึ้น ไปโรงบาลศูนย์ โรงบาลศูนย์หามันยังตรวจคนเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้มันก็เอาข้างนี้มาเฮ็ดจั่งซี้แตะมือหมอเท่านั้นแหม
<laughs> อืม อื
เอ้า
มเพิ่นก็
บัดหมอเรียนมาจากไสน้อนี่แม่ว่า เพราะว่าคันบ่ดีขึ้นเขาก็ให้ไปอีก้
โอ เมื่อวานนี่เอิ้นเอารถรีเฟอร์
อา
โอ้คันมันหมุน นายสิโทรบอกหมดลูกเนาะหมดลูกก็สิลบกลับคืนมาก็พากันเอาไปต่อทะเบียนรถอีเฒ่านั่นล่ะไป
รถรีเฟอร์แล้วไปบัดนี้
อืม
นอนอยู่จนค่ำพู้นล่ะ เอ้า หมอมาถามว่าเป็นจั่งใดอันดีขึ้นจักหน่อยบัดมาฮอดเรือนมันวินอีก
อืม พากันไปอั่นต่อพรบอีเฒ่านั่นล่ะก็เลยมึน
อา
ก็เลยย้านมันบ่แล้วหั่นล่ะเพราะว่าเขาเที่ยวออกงานช่วงนี้เขาเที่ยวมันบ่ได้เข้าบ้านซั่นดอกเว้ากัน
พ่อ พ่อก็เทิงอยากไปเฮ็ดงานเทิงบ่อยากไปย้านแม่วินอยู่ผู้เดียว
อืม อืม เพชรเราก็อยู่ใกล้ๆนึงดอกแม่ก็
มีเบอร์โทรอยู่
นำโทรศัพท์อยู่นั่นบ่ เอาคือว่าตาเด่นกลับมาไปนี่แม่
เรียนกลับมาเขากักตัวอยู่
กลับมาจากอันนี้เราถือกักตัวอยู่โอ
ถูกกัก้ตัว
ได้เห็น เอารถรีเฟอร์แม่พาไป <laughs> วัน
ยายน่ะ
<laughs> น่าจะโทรเอิ้นมาลูกเนาะแต่ดอกแต่ความว่ามีแฮงก็โทรเอิ้นมาลูกก็ว่า
เย้
ที่แรกเอาก็ว่าสิพาไปแล้วเอารถออกมาบัดนี้
<laughs> เอ อเออ ก็ว่ามันอยู่ดีมีแฮงเนาะ
กันว่า
เออ
อัน
วินก็อดเอาเพียงมัน
ก็ว่าพากันอยู่ดีมีแฮงอยู่กัน
กินยาแล้วก็สิบ่ไข้ติปะนะ
เจ้าเมื่อวานเห็นเบอร์โทรแล้ว
มันอดบ่ได้แล้ว
เห็นเบอร์โทรขึ้นว่าไงนี่ว่าเอายายเป็นอีหยังเนาะจะว่าโทรมา จะว่าโทรมาว่าบ่เห็นว่าอีหยังเนาะก็เลยพากันนั่น บ่ได้ฟ้าวแล้ว
บ่อยากให้ลูกคิดนำเนาะ
บ่แล้วหมู่ลูกก็ไปบ้านก็ต่อรถทะเบียนรถแล้วก็ พากันนี่อยู่ซื้อเมื่อวานนี่ก็พากัน
หารอ
มันฮ้อนน่ะแม่ก็เลยหาเลาะเล่นอยู่ว่านนี่
เราไปอยู่ที่ทุ่งนาพุ่น
ว่านไปอยู่เลาะเล่นอยู่เลาะทุ่งนานำหมดนะสายก็บ่พากันอยู่ในบ้านเด้อยู่พุ่นก็ได้ออกไปเล่นทุ่งนา
อยู่เรือนมันร้อนก็เลยมา
มันอยู่บ่ได้
โอ้เขาไปเล่นอยู่พุ่นดอกนอนเล่นอยู่พุ่น
แม่นมาเล่นอยู่พี่ล่ะถูกต้องแล้ว
อยู่พุ่นมันร้อน พัดลมก็มีอยู่พุ่น
พี่ฟืนไฟเฮาก็มีพัดลมเฮาก็มีแหม ยากอีหยัง
พากันหาข้าวมากินต้ม แนวกินก็อยู่ในตู้
ยากสิได้เอา รถมาก็สิได้เอาของไปขึ้นรถไว้ซะก่อนอันดับแรกเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนรถใหม่ก็ต้องได้เอาของขึ้นไว้เพราะของมันหลายเด้อเมื่อวานนี่ขี่รถตากฝนนะว่าเครื่องอะไรอยู่ในหั่น
เปียกหมดเนี่ย
เปียกบ่ยอดนะได้เก็บเอาส่วนหนึ่ง
แม่ว่าจั่งซี้ล่ะแม่ว่าอั่น ยามหมู่เป็นนี่ มีแต่แม่แล่นหมดบัดยามแม่เป็นบ่มีผู้มาถามแม่เลย
อืม แม่นนั่นแหล้วผู้อื่นมันจะบ่ได้
ป๊าดโธ่
ใจดีคือแม่เนาะ <laughs> แม่ก็ใจดีกับทุกคนเนาะ
ดอกแม่ว่า
ผู้อื่นเพิ่นก็บ่ได้นี่ดอกเดี๋ยวก็เซา
บ่หยังดอกเดี๋ยวก็ช่วงก็เช้าดอก วิ่นซื่อๆดอก
ช่วงนี้
เบาหวาน
เฮาก็ควบคุมเจ้าของไปซื่อๆล่ะช่วงหนึ่งแม่ก็ยากยากเลยก็เลยลืมเจ้าของ
ควบคุมอาหาร
ลืมเจ้าของ
แม่แล่นจนลืมเจ้าของพู้นล่ะ
แม่นแม่คิดนำผู้อื่นหลายจนลืมเจ้าของ
พ่อจนจ่มเนาะพ่อจ่มว่า
อืม
อันละยามเจ้าของเป็นเป็นจั่งใดบัดนี้มีผู้ถามหาบ่ซั้น
อืม
บัดห่าหมู่เป็นแล่น
คันแม่น
เหนือใต้
แม่ว่าบ่มีแรงน่ะบ่ลูกกลับมาแล้วต่อ
นั่น
ทะเบียนรถแล้วโอ้ต่อพรบรถแล้วก็สิพากันหลบกลับคืนมา
มื้อนั้น
อันนี้ก็พากันเวิร์ดเวิเลินอยู่พี่แล้ว
แม่สิเว้าให้ฟังมื้อแม่เป็นทีแรก
อืม
พ่อใหญ่บ่ทันเอาเงินให้เขายายนั่นก็เป็นคนสีดำดำท้วมๆบัดนี้
อืม อืม
แม่เลยฟ้าวมาสีข้าวว่าซั้นสีข้าว
อื ม
แม่พวมสินี่มีมือมาลูบมือแม่จั่งซี้
โอ้
มาลูบมือแม่ บัดนี้แม่เหลียวไป เอ้า คนมาแต่ไสมาลูบมือ คือบ่เห็นคน บัดนี้แม่ก็เหลียวไป เห็นแต่ย่างทีดีทีดีไปทางนี้ เอ้า ผู้ทุ่มท่วม
โอ้ ฝัน
บาดนี้
เพิ่นกายมาซื่อๆ ดอก
แม่เลยว่า เห็นนั่น เห็นไปอีหยังนำหมู่ แม่เลยท้วง เอ้า ยายเจ้าเป็นปอบตินี่ แม่ว่า อันนี้มันบ่ขึ้นคักติ
บ่
เด้อ ปานนี้
บักโม่นนั่นดินี่ บักโม่นอยู่สวนเจ้าของ
หว่านใส่ไฮ่อ้อยไปปลูก
แม่น บ่มีอยู่มียาหยังเลย
บ่ได้ฉีดยาเลย เอาไว้ไปกินแดงงามงามเด้
บาดนี้เลยว่า เจ้าเป็นปอบติยาย เหลียวมาเบิ่งแม่ก็บ่ตอบ บาดนี้ จากมื้อนั้นล่ะ แม่ตื่นขึ้นมา
โอ้ ฝันก่อนที่นี่ก็ฝันบ่ดีอยู่ ฝัน
มื้อหนึ่งแม่ก็เลยไปอาบน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์มาแล้วก็สีส่วงๆ บาดนี้มานอนเลยขึ้น ตื่นขึ้นมาวินบ่เซาเข้าโรงพยาบาล
เอา บ่เป็นหยังดอก บัดนี้บารมีคุ้มแล้วล่ะ
มาอยู่ใกล้พ่อใหญ่
แม่น บารมีคุ้มแล้วล่ะ เพิ่นนั่นย่างมากายมานี่ซื่อๆ ดอก เพิ่นย่างมากายมาถามข่าวซื่อๆ ดอกติ เอ้า คลิปนี้ถามข่าวแม่ใหญ่บ่มีแฮงพี่น้อง ลูกเต้าบ่ฮู้จัก พากันกลับคืนไปอัน ต่อ พรบ. อยู่บ้าน เพราะว่ารถใหญ่ก็เลยบ่ฮู้จักว่ายายบ่มีแฮง ก็โทรมาอยู่เด้ มื้อวานก็โทรมาอยู่ ยายก็บ่ว่าเจ้าของบ่มีแฮง
หน้าแม่ซีด
แม่น แม่หน้าซีด วันนี้ไปเบิ่งหนึ่งอันเอาของว่าสิไปขึ้น เอาของไว้แล้ว เฮาจั่งกลับมาเนาะ แต่พอฮอดไปอยู่ว่ายายบ่มีแฮง แต่ว่าซั่นก็เลยพากันกลับขึ้นมานี่ล่ะ จ้ะ สิได้
เดี๋ยวอันขออนุญาตพี่น้องครับ เอาของมาขึ้นรถ
ค่ะ
เอาของ
บอกยายมาให้ช่วงให้เซา
อยู่ดีเซาอยู่ดีมีแฮง
เดี๋ยวก็เซาดอก
เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็เซา
เป็นหยังก็บ่โทรบอก
บ่โทรบอกลูกบอกเต้าแม่
ขนาดโทรมายังว่าแม่บ่ได้โทรไป เอ้า อีหยัง
เอ้าแม่
ไอ้ช่วงให้เซานะครับ
ค่ะ
นะครับพี่น้อง
ส่งกำลังใจให้อีแม่เด้อ ส่งกำลังใจให้อยู่ดีมีแฮง ตัวปลอดภัย
ลูกเต้าก็สิ
สาธุ สาธุ สาธุ
คันมื้อใดว่างเพิ่นก็สิพาเขามาบ้านอยู่ดอก